ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนา ของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาออก สี่แปดสอง ศูนย์เจ็ดหก ครับเลขล่างเขาออกสองศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ สังเกตพี่น้องพศ นะครับออกเลขไทยหกเจ็ด มาออกเลขลาวเจ็ดหก พี่น้อง <laughs> โอ้ บ่คิดบ่ฝันเนาะพี่น้องเนาะว่าจะมาออกจังซี่เนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ก็มีสี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งไปกันคนละทาง หกก็ไปทางหนึ่งศูนย์ก็ไปทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ก็มีหกศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ออกสองศูนย์ นะครับ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใด ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้องพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก กับเซียนไชยวานเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ พ่อใหญ่เฮ็ดหยังน้อขอปอกปอกพี่น้องเอ้ย เราก็จะตัดฟืนนะพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆคัน มีเสียงรบกวน นะครับ
แม่ไฟดับ ตายไฟดับอีกถูกหนูฟังฟัง
ลาวพัฒนา ครับเซียนไชยวานนะพี่น้อง เอาเสียงดังนะพี่น้องเด้อ เพราะข้างบ้านเพิ่นบันฟืนตัดฟืนนะครับ เจ็ดแปดเก้า สองสามสี่พี่น้อง ครับชุดวินเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดแปดเก้าสองสามสี่นะครับ จับคู่กับซิมี เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะครับ แปด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ นะครับ เจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนชัยวานเน้นที่ ครับแปดสองแปดสามเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอา ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์นะพี่น้องเด้อวันจันทร์ที่สิบเก้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนชัยวาน ครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดสุดเต็มเพิ่นก็เจ็ดแปดเก้าได้พี่น้องเด้อ ครับเก้าสองเก้าสามเก้าสี่แปดสองแปดสามแปดสี่ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นเน้นให้ที่แปดสองแปดสามเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ เอาฉะนั้นแล้ว เตรียมข้อไว้พรคอยเข่าคอยแตกปังปังเด้องวดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตก ครับปังๆเข้าตรงๆพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โศกแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม